แม่ง ไรเจโยรู้ดิคือปล่อยตัวปลอมติดไซส์วอล ใช้สโลว์ใครนะสโลว์
โปรมันพี่
ดูกล้องอยู่ มันปิดประตูกาลาดไว้
เล่นหน้าอยู่ขวามือพี่
มันย้ายแล้วเหรอมันย้ายแล้วเหรอ อยู่นี่ งั้นพี่โยกนะ
Reloading.
โตเลยพี่
มันคือเรามันตายตรงกลางว่ะ
30 seconds left.
Three down.
Need healing.
No charges left.
น้อง
พี่ผมเห็นมันผมเห็นมันผมเห็นมัน
One enemy remaining.
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
ท็อปยิงให้หน่อย เดี๋ยวจะเข้าไปร้านท็อปท็อปเดินดูให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ดูให้
มันอยู่ mid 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 ปะ
เดี๋ยวพี่ดูให้อะ อยู่ไหน
มันอยู่ mid พี่มันอยู่ mid หรือเปล่าเนี่ย
อยู่นี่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 เอาพี่แทงให้พี่แทงให้
เอาแล้ว ยิงแล้วพี่เอาแล้ว
โอ้แล้ว
โอ้โห อะไรนะงานนี้
I was the source.
ไอ้เชี่ยโยรู้นี่คือลิง
ไอ้ที่ดิวลิ่ง